สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามากินดีท็อก
เอ้า เรามากินตีน้อยนะคะอุ้ยก็ยิ้มหวานเดี๋ยวเอาไหมยิ้มไหมเนี่ย
เกาเหลือง
น้ำดำน้ำใสน้ำสองเตาเลยครับ ครับผมสักครู่นะครับ
นี่นะคะมากินตีน้อยพูดต่อ
อย่าลง
ก็สิทุกคน
สวัสดีรถคุณกับเมื่ออัดคลิปอยู่นี่สุด
ไม่ย่อเหรอ
ไปสแกนที่เดี๋ยวไม่ใช่เอาไปถึงโรงเรียน
เรามี เรามีพาวชามิง
อะไรนะ
เรามีพาวชามิงแล้วก็
ใช่พาชามิ่งนะคะวันนี้
ใช่
ไม่เดี๋ยวนะ
น้องฮาร์ดเป็นยังไงบ้างมาอยู่แสงทอง
แล้วก็มีความสุขดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนแล้วก็อ่า support
ครับ
เด็กคนนี้ตลอดนะครับขอบคุณครับ
ครับยิ้มมาหน่อยเออน้องฮาร์ดธีรพัฒน์แสงทองนะคะ มากับพุตเตอร์ น้องฮาร์ดพี่เวนแล้วก็พี่เอนะคะ
มาพ่อกับเจ้า
พี่นิ้งกับพี่เขตน่าจะตามมา
พ่อกับเจ้าซึ่งผ้ากินได้ปะ
ชื่อว่าศิลทน
ต้นหุ่น
จบค่ะ นี่นะคะแต่ตอนนี้มีไม่มีคนเลย
มีโอกแรก
ไม่มีคนเลยครับ นี่นะคะเคยกินทุกกี้ตีน้อยบ่อยไหม
กินกินแค่ตอนมาก็กิน
กินดูบ่
กรุงเทพตอนมากรุงเทพใช่ไหม
ใช่ เพราะมันมีแค่กรุงเทพหรือเปล่า
เอา โอ้ยนะโอเคค่ะ วันนี้หลังเลิกงานก็เอาคลิปมาฝากเป็น FC ทุกคน ว่าหลังเลิกงานเราทำอะไรหรือว่ากินของกับหยังนะค่ะตอนนั้นเธอเดี๋ยวมากินค่ะซุกี้ตีน้อย ว่าเวลากินเสมอได้ค่ะแบบว่าหลังเลิกงานเวลามากรุงเทพกะมีมีแบบมีกินแน่งสินะค่ะ โอเคค่ะ ไปกินซุกี้ตีน้อยกันเลยบ๊ายบายน้องฮาร์ดบ๊ายบายนี่